น้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยคนใหม่นะ วันนี้มาแบบโดดเดี่ยวเลยนะครับ มาคนเดียวเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูคำถามแล้วก็ประเด็นสำคัญกันแล้วกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเพิ่งเปิดตัวไปแบบสดๆร้อนๆนะครับสำหรับแอนโทนีฮัดสันในฐานะกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยากรู้นะครับทั้ง vision แล้วก็ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ก็ยิงคำถามไปเยอะแต่ว่าวันนี้เนี่ยฮัดสันมาคนเดียวนะคุณผู้ชมคือทีมงานการเปิดตัวถือว่าต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับสวัสดีทักทายทุกท่านนะครับสวัสดีคุณปลั๊กด้วยครับมาเดี่ยวครับผมให้ดูครับวันนี้ฮัดสันวันนี้มาเดี่ยวๆนะมาเดี่ยวๆแล้วก็เข้ามาแถลงต่างๆ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ ทั้งเรื่องของสัญญาที่เจ้าตัวบอกว่ายังคุยไม่จบด้วย แล้วก็เรื่องของเป้าหมายเนี่ยที่บอกได้เลยครับคุณผู้ชมว่าเป้าหมายของเจ้าตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายสั้นจัดก็คือพาฟุตบอลไทยไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายให้ได้นะครับ เรียกว่าวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่น่าสนใจ
Come on.
ไม่พี่อยู่นู้นปะ
นี่ฮะเดี๋ยวเราจะมาฟังบทสัมภาษณ์แบบจ่อๆนะครับเมื่อสักครู่เป็นงานแถลงข่าวนะครับ เป็นงานที่กดดันที่สุดครั้งหนึ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับสำหรับทางฝั่งของแอนโทนีฮัดสัน
ข้างหลังบังนะครับ
ก็ผมก็ถามไปหลากหลายประเด็นนะครับเดี๋ยวมาลองดูถามแบบใกล้ๆกันบ้างครับว่าเป็นยังไงสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับเช็ค
นี่คือบรรยากาศสดๆเลยครับ
All good? We good?
โอเคไหมครับพี่จะหลับโอเคทุกกล้องไหมครับ
Where's your stand?
พี่ได้ไหมบังไหม
เป็น
โอเคทุกท่านนะครับใครถามเอ่ย
ความรู้สึกที่มาคุมได้มาคุมทีมชาติไทย
So what is your feeling now? Take charge as a coach. It's been. Is this on? Are they on? Yeah. It's like mixed feelings because I've loved my time in Thailand. I feel so much passion and potential for football in this country. A big part of that is the fans. I think the fans all over the country, I think the fans are incredible, and the players that I've worked with, I think are incredible. I love so much about this country. And then obviously in the last 24 hours, this role has come about, and it's come about in a difficult circumstance. So I've, on one hand, I feel a little bit uncomfortable because it's normal. And on the other hand, I know once this settles down, I'm going to feel very excited about the possibility of being able to work with a group of players that I feel are an exceptional group of players.
นะครับก็เรื่องของความรู้สึกเนี่ยตอนนี้มันเป็นความรู้สึกที่หลายอย่างผสมกันมากเลยนะครับเพราะว่า อย่างแรกเลยเนี่ยคืออย่างที่บอกไปคือประเทศเนี่ยคือมันมี passion แล้วก็ potential ความกระหายความหลงใหลแล้วก็ศักยภาพมากเลยในฟุตบอลนะครับแล้วก็โดยเฉพาะแฟนๆบอลทุกคนเลยนะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญส่วนใหญ่ที่สุดส่วนที่สองก็คือเรื่องของ นักฟุตบอลนะครับที่มีความสามารถค่อนข้างสูงนะครับแล้วเขาก็คิดว่าเขาก็ มีความตื่นเต้นที่จะได้ทำงานร่วมกับผู้เล่นที่มีความสามารถต่างๆหลายๆคนครับ
ครับโค้ชฮัสซัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยรับรู้สถานการณ์อัปเดตของการเปลี่ยนแปลงโค้ชที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์สูงมากเลยเนี่ยคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
About what's going on during this 24 to 48 hours, like it changes, what is your feeling as well?
Well, you go through a feeling of first you feel sad because someone's lost their job. As a coach, I've been through this. You feel empathy. It's never nice when this happens. And then suddenly the day or two goes by and you get a contact from the federation, and then your head goes into, right, we need to prepare. Because the most important thing, I know this is a lot, sorry. The most important thing is not me. It's not anyone other than the players and the fans. We need to make sure that we, in this short space of time, we are ready in November so that we deliver two top performances and we get the team in a stronger position for when we get to March. And when we get to March, we get the job done and we go to the Asian Cup. That's where the focus is now. So it's been a mix of emotions to now, right, we now need to prepare.
นะครับพูดถึงความรู้สึกหรือว่าอารมณ์เนี่ยตอนแรกเนี่ยคือ อย่างก่อนอื่นก็คือรู้สึกเสียใจนะครับแล้วก็รู้สึกเศร้าในฐานะที่เป็นโค้ชฟุตบอลด้วยกันเนี่ยการที่เห็นโค้ชท่านหนึ่งเนี่ยต้องเปลี่ยนบทบาทหรือว่าโดนปลดเนี่ยก็ตามนะครับก็คือเข้าใจนะครับในฐานะโค้ชฟุตบอลด้วยกันแต่ว่าพอมาอีกวันหนึ่งเนี่ยก็คือได้รับการทาบทามนะครับไอเดียต่อไปก็คือสิ่งที่เขาคิดก็คือเขาก็ต้องเตรียม ต่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับตัวเขานะครับ ก็คือมันจะเป็นเรื่องของแฟนบอลหรือว่าผู้เล่นมากกว่าในการที่จะทำไงที่ในสถานการณ์เกมต่อไปในเดือนพฤศจิกาเนี่ยทำให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้ได้เปรียบที่สุด แล้วไปต่อไปก็อีกนัดหนึ่งก็ที่เดือนมีนานะครับ ถ้าไปถึงตรงนั้นปุ๊บเราสามารถทำ job done ได้และเข้ารอบไปได้เนี่ย อันนี้คือเป็นจุดที่เราต้องโฟกัสในระยะสั้นแล้วก็ทำให้เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นเนี่ยมันหลายอย่างมันปนเปกันมากในระยะทางเวลาสั้น
ตอนนี้โค้ชมีแบบแกนผู้เล่นในใจบ้างยังครับหลังจากที่รู้ว่าต้องเข้ามาทำตรงนี้ครับแล้วก็พรุ่งเนี้ยมีไทยลีกละโค้ชจะไปดูเลยไหมครับในสัปดาห์นี้
So now talk about the player. Do you have any key players in mind already or not? Who are they? And also about the plan. Are you going to matches in this weekend or any match you are going to plan?
To the first question, obviously I watch games every weekend. There are obviously players in the national team I really, really like. I think there's some fantastic players in the national team. And then I also think there's some players that are not in the national team that I think are really, really good. And like I said before, we have to get the balance around preparing for the future, but also winning now. And so maybe there's some players outside of the team that right now they're performing really well, and could those players help us now? And this is what we're looking at at the moment.
นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของผู้เล่นก่อนนะครับ ก็เขาก็ได้ไปดูไทยลีกอย่างสม่ำเสมอทุกๆอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ ก็ได้ติดตามในผู้เล่นชุดปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายคนที่ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีหรือว่ามีความสามารถสูงอยู่แล้วครับ แล้วก็ยังมีผู้เล่นอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ติดหรือถูกเรียกมาเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้ดีเช่นกันนะครับ ก็เขาได้พยายามดูให้หลากหลายนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกมันก็ต้อง balance นะครับระหว่างผู้เล่นชุดเยาวชนเพื่ออนาคต แล้วก็การคว้าผลลัพธ์ในระยะสั้นเพื่อชัยชนะนะครับ ก็ดูอย่างรอบด้าน
อันนี้ขออนุญาต
For the and for the
Yes, I will be going to the game. Yeah, I'll be going to the game.
ก็เดี๋ยวมีไปดูเกมเช่นกันครับแต่ไม่ได้บอกว่าเกมไหน
อันนี้ขออนุญาตถามครับถ้าเกิดล่วงเกินไปขอโทษด้วย
ครับ
อันนี้จริงหรือไม่ครับว่าก่อนหน้านี้ครับโค้ชมีทางสโมสรติดต่อโค้ชมาให้เป็นเฮดโค้ชแล้วโค้ชก็ทำให้โค้ชต้องเหมือนจะลาออกจากประธานฝ่ายเทคนิคครับผมแล้วเป็นที่มาถึงการติดมาคุมทีมชาติไทยในครั้งนี้ครับ
So yeah, they have some question. If you cannot, it's fine as well. So this is true that you get approached for some Thai League club as well that you have in mind to decide to get the job. So then there's a process that you have take decision to get the head coach of Thailand.
The two things are separate. Since I've been in the role, there have been approaches from clubs in Thailand and overseas. And for one reason or another, they've just not been the right fit. And I have a very strong respect and gratitude to The president for giving me this opportunity. And it's important that I do all I can, whether it's in the TD role or now it's changed to this role. I have a responsibility to do whatever I can to make sure we deliver success.
นะครับก็ในเรื่องแรกก่อนในเรื่องของการข้อเสนอต่างๆก็มีนะครับในเรื่องของสโมสรไม่ว่าจะในไทยก็ตามหรือว่าต่างประเทศด้วยนะครับแต่ว่ามาก็อาจจะแบบมีหลายอย่างที่แบบไม่ลงตัวหรือว่าไม่เหมาะสมกับตัวเขาแต่ว่าอีกเรื่องนึงคือเรื่องของกับสมาคมเนี่ยก็คือเขาก็ให้เกียรติแล้วก็ค่อนข้างที่จะเคารพท่านนายกมากนะครับแล้วก็ไม่ว่าเขาจะทำงานตั้งแต่บทบาทผอ.เทคนิคหรือว่าในเฮดโค้ชเนี่ยเขาก็ อยากจะทำอย่างเต็มที่นะครับสุดความสามารถเพื่อที่จะตอบแทนท่านนายกอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วครับ
Excuse me. Yesterday, a former coach leave some message to you, new head coach, about determination. He need to you got a determination for improve Thailand football also. You say something about this message.
About
It's about the like former coach Ishii also post that he have the willing to improve Thai football as well.
Thai
So
as
what is your opinion?
Yeah, listen, I agree. I agree with that. I've met Ichi a bunch of times and had some really good conversations. Some of the stuff I shared at the beginning, I shared all of that with Ichi in terms of what I found and how we can improve. And I have a lot of strong feelings for this federation and for the game here, and all the things that we spoke about before are really important to help grow the game. And it's not just to grow the game for us, it's about Thailand, it's about the people. And yeah, we have to keep pushing and making sure that we start addressing all these areas. There's been a lot of great work that's done, but there's also areas that we feel we can improve.
ครับในเรื่องของการพัฒนาฟุตบอลไทยก็ กับอิชิก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันหลายครั้งก่อนหน้านี้ครับก็ได้มีการ แบบทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับก็ในการพัฒนาฟุตบอลไทยเนี่ยก็นอกจากในส่วนของทีมชาติเนี่ยก็คือการพัฒนาเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อให้โค้ชเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดอย่างเดียวแต่มันคือฟุตบอลโดยรวมของประเทศนะครับเพื่อให้มีการ พัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับก็อย่างที่บอกก็ยังมีหลายๆส่วนที่ยังต้องพัฒนาต่อไปนะครับ
ครับถามโค้ชครับประสบการณ์ในการทำ BG มีส่วนช่วยในการมาทำทีมชาตินี้ไหมครับแล้วก็แอบถามนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็เคยทำงานกับชนาธิปด้วยมีโอกาสที่จะให้ชนาธิปเป็นกัปตันทีมต่อหรือว่าวางแผนมุมมองยังไงเกี่ยวกับทิศทางการสร้างทีมเพื่อสู้ในระยะเวลาสั้นครับ
So yeah, for the previous experience you work with BG as well, is help you to adjust for the next job as the Thailand coach as well, and also you used to work with Jay Chanathip as well. You have any plan to work with him as the current captain, or you discuss with him?
I think Given my experience, I've been now with three national teams in different confederations. I've been to a World Cup, I've been to an Asian Cup, Gulf Cups, Gold Cups, Nations League. I've been to all these tournaments, won tournaments, gone through qualifiers. That in itself helps me come into this role and feel very, very confident about how to deliver a training camp, how to get results, how to get through qualifiers, how to manage tournaments. So on that side of it, I feel very comfortable.
นะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของการเตรียมตัวก่อนละกันนะครับหรือว่าแผนงานของเขาเนี่ยคือเขาคิดว่าจากประสบการณ์ในการที่เขาได้ไปทำประเทศต่างๆแล้วก็รายการต่างๆไม่ว่าจะฟุตบอลโลกก็ตามหรือว่าเอเชียคัพรอบคัดเลือกในกับบาห์เรนก็ตามหรือว่าต่างๆทำให้เขารู้สึกได้รับประสบการณ์ด้วยแล้วความมั่นใจด้วยว่าในเรื่องของการเตรียมตัวการลงแข่งการจัดตัวผู้เล่นต่างๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามั่นใจนะครับ
With regards to Jay, first of all, Jay is an incredible person before he's a player. Incredible person, a great professional. What he's doing for Thai football, not just on the pitch, but off the pitch, in terms of helping young players every day on the training pitch. He has a strong voice. He has high standards. Jay is a very important player. And to your question, yes, 100%. I want to work with all the players and build a relationship with the players. And Jay being the captain is someone that is very important for the team. And I'm going to be leaning on him for what things in the environment can we improve, where we at, someone that can help me with the group to understand how the players are getting on. So Jay's going to be very important.
นะครับก็ในสำหรับในตัวของเจชนาธิปนะครับก็ส่วนตัวเนี่ยก่อนที่จะพูดถึงในฐานะฟุตบอลเนี่ยก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ดีมากนะครับในส่วนของนักฟุตบอลเนี่ยก็มีความเป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะผู้นำนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยก็ค่อยให้คำแนะนำรุ่นน้องดูแลรุ่นน้องต่างๆนะครับก็แน่นอนครับก็จะต้องขอคำแนะนำหรือความช่วยเหลือของทางเจด้วยนะครับว่าอาจจะทำงานร่วมกับกลุ่มผู้เล่นต่างๆยังไงนะครับก็แน่นอนครับแล้วก็ผู้เล่นต่างๆคนอื่นๆด้วยที่เขาต้องทำความรู้จักแล้วก็ทำการเรียนรู้ต่อไป
ถามโค้ชหนึ่งในที่โค้ชคนก่อนถูกประเมินก็คือเรื่องของการแชมป์อาเซียนด้วย
ครับ
แล้วเดี๋ยวปีหน้ากลางปีถ้าอยู่ถึงเรื่องของการเป็นแชมป์อาเซียนตรงเนี้ยครับโค้ชมองยังไงบ้างแล้วก็โค้ชคิดว่ามันมีความสำคัญกับฟุตบอลไทยแค่ไหนกับการเป็นแชมป์อาเซียน
โอเคครับ Another point of like the assessment that mentioned is about the ASEAN Cup, AFF ASEAN Cup that next year will play in the middle of the year. So in case that you have to lead the team in next year, what is your expectation and you think that this cup have the importance for the development of Thai football or not? Yeah.
Nothing but winning it is acceptable. We want to win it. That's it. That's it. We want to win it. No, no, there's no confusion there. We want to win it.
นะครับสำหรับเอเชียนคัพนะครับมาตรฐานก็คือชนะและเป็นแชมป์เท่านั้นนะครับไม่มีอย่างอื่นนะครับไม่มีข้อยกเว้นนี่คือมาตรฐานหรือความคาดหวังสำหรับฟุตบอลไทย
สิ่งที่กลายเป็นประเด็นพูดถึงในประเทศไทยตอนนี้ก็คือค่าเฉลี่ยในการชนะ อันนี้กดดันไหมครับ มีเทคนิคยังไงในการทำงานกับฝ่ายเทคนิคที่จะต้องพูดถึงเกมที่มันต้องชนะ เพราะว่ามันจะต้องถูกเปรียบเทียบอะตรงนี้เขาจะทำไงครับ
Now talk about the win rate as well, the winning rate
Yeah.
that how that you need to keep the high percentage.
Yeah. No, listen, I think it's important that between now and the Asian Cup that we win all our games. I mean, that's going to be the target. That's what we're going to be planning for.
นะครับก็โอเคก่อนอื่นคือพูดถึงเรื่อง win rate ใช่ไหมก็คือถ้าเราพูดถึงเกมที่สำคัญจริงๆ2เกมเนี่ยคือ2เกมเนี่ยเราต้องชนะแน่นอนชัดเจนนะครับ
It's always interesting because I read a lot about win percentage, and people look at win percentage and they equate that to success or failure.
นะครับแต่ว่าพอมาพูดถึงเปอร์เซ็นต์การชนะหรือว่า win rate เนี่ยก็เห็นหลายคนนะเอามาเปรียบเทียบหรือว่ามาชี้ว่าเป็นตัวตัดสินว่าประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวใช่ไหมครับ
It's not black and white like that. It's just not accurate.
นะครับแต่ความเป็นจริงคือความแม่นยำเนี่ยมันไม่ได้แบบว่ามันถูกหรือผิดหรือขาวดำไปเลยนะครับ
All coaches have different ideas of how to develop a national team, and this is national team.
นะครับก็คือโค้ชแต่ละคนเนี่ยแต่ละทีมชาติเนี่ยก็มีไอเดียในการวางแผนเตรียมทีม
Some coaches organize friendlies against small teams so they can get easy wins.
นะครับโค้ชบางคนก็เลือกที่จะอุ่นเครื่องหรือว่าเล่นกับทีมที่อ่อนกว่านะครับเพื่อที่จะได้แบบมีเปอร์เซ็นต์การชนะนะครับ
What I've always believed in the past, and I use New Zealand as an example, we played in 3.5 years, 2 games at home. The rest of the games were away from home against higher ranked teams, USA, Mexico, Japan, Korea, all away from home, because we felt that was the best way to develop our football team, by playing against strong teams, because then you learn more.
นะครับก็จากประสบการณ์ตอนที่เขาทำทีมนิวซีแลนด์3ปีครึ่งนะครับก็มีแค่2เกมที่เล่นในบ้านนะครับที่เหลือเนี่ยไปเล่นเกมเยือนหมดเลยนะครับแล้วก็เล่นกับทีมที่ ranking สูงกว่านะครับเพราะว่าเป้าหมายก็คือการที่ให้ผู้เล่นเนี่ยได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้นะครับ
Maybe neither is right or wrong. I believe in that way. But sometimes I think when I read the media, maybe I should play some lesser teams just to help my own personal situation. But it's just not what I believe.
นะครับก็มันอยู่ที่ความเชื่อของโค้ชแต่ละคนด้วยนะครับก็มันไม่มีถูกมีผิดก็หลังจากที่เขาได้อ่านคำแนะนำจากแฟนบอลหรือว่าก็เจอทีมที่แบบอ่อนแอกว่าหรือว่าแบบเพื่อจะได้ชนะแล้วก็มันเป็นอีกแนวทางที่เขาคิดว่าไม่น่าใช่นะครับ
ขอนิดนึงครับอยาก
ครับผมครับ
ขอ
Oh, sorry, mate. Sorry.
อยากจะถามเรื่องของสไตล์การเล่นของทีมชาติไทยเขามองว่าอยากให้ทีมชาติไทยเล่นแบบไหนเล่นแบบ direct เล่นแบบ aggressive เล่นแบบ
ครับ
counter attack หรือว่ายังไงอะครับนิยามให้หน่อย
Yeah, so can you explain a little bit about your game idea or the style of play that you want to see in Thailand?
Yeah. I do like Ichi's approach. I think there's a lot of good things. The way they defend, the way they attack. Look, for me,
เนี่ยก็ก่อนอื่นก็คือเขาก็ชื่นชมแนวทางที่ทางอิชิได้เล่นก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเล่นเกมรุกของเกมรับก็ตามครับ
For me, we have a lot of dynamic players. We have players that are comfortable on the ball. We have players that are willing to run forward.
นะครับแต่ว่าจุดแข็งของผู้เล่นไทยที่อย่างที่ตามมุมมองเขาเนี่ยอย่างแรกคือเป็นผู้เล่นที่มีความ dynamic นะครับหรือว่าเคลื่อนที่ต่อเนื่องนะครับสองคือมีผู้เล่นที่ชอบที่จะวิ่งหลังลายนะครับแล้วก็มีความ aggressive นะครับ
From day one, I don't want us to change everything. From day one, we're going to build on what's been done, but I want us to be way more aggressive attacking the opponent's box.
นะครับก็อย่างที่บอกว่าเริ่มมาปุ๊บเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมดนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเราจะเริ่มใส่ไอเดียไปเรื่องของการบุกอย่างดุดันในกรอบคู่ต่อสู้ครับ
Aggressive attack in the box, brave by getting more numbers in the box.
นะครับดุดันนะครับในการที่จะกล้าเข้าไปอยู่ในกรอบคู่ต่อสู้ให้มากขึ้นมีจำนวนที่มากกว่าคู่ต่อสู้นะครับ
And when we don't have the ball, I want us to be compact. And from there, I want us to be aggressive, building pressure on the opponent.
นะครับแล้วก็พอเสียบอลหรือว่าเกมรับเนี่ยทุกคนลงมา compact พร้อมกันเป็นระเบียบกันหมดนะครับพอทุกคนพร้อมปุ๊บทุกคนก็จะ pressing อย่างดุดันด้วยกันเป็นทีม
And I want our players to give absolutely everything when they put this shirt on.
นะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทุกคนต้องใส่เต็มที่ทุกอย่างให้หมดนะครับตอนที่ใส่เสื้อตัวนี้มีตรา
So when
ช้างศึกนะครับ
they are crawling off the pitch, real proud, proud of their performance, giving everything, played with courage, being aggressive. This is what I want. This is what I want to instill in this badge. And again, it's all about the fans. We want to get the fans excited by being aggressive, by attacking the opponent's goal. When we don't have it, being aggressive to win it back. That's what I feel the fans want to see.
นะครับอย่างที่บอกครับก็คือผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะต้องภูมิใจนะครับแล้วเวลาจบเกมเนี่ยทุกคนต้องคลานออกนอกสนามอย่างหมดแรงแล้วก็เต็มที่ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเกมรุกเนี่ยทุกคนจะต้องแบบดุดันแล้วก็เข้าไปในกรอบด้วยความกล้านะครับแล้วก็พอไม่มีเกมไม่มีบอลเนี่ยเกมรับเนี่ยทุกคนลงมา compact แล้วก็เล่นเกมรับอย่างดุดันช่วยกัน
ครับสุดท้ายแล้วครับฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับส่ง message หน่อยเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าแฟนบอลเองก็อยากจะได้ message จากโค้ชครับ
So last one is the message to the fan as well, because the fans also look forward to get
Yeah.
hear something.
Yeah, but look, this message is probably the most important message of this whole press conference. I love how passionate the fans are. They care so much. The last 24 hours, although it was difficult for me to read, I also loved it. I loved how much they care.
นะครับก็อันนี้น่าจะเป็น message ที่สำคัญที่สุดและอยากให้ถึงแฟนบอลทุกคนนะครับก็ ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับที่จะอ่านแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็หลงรักนะครับความแคร์ความใส่ใจของแฟนบอลทุกคนแล้วก็passion เกี่ยวกับฟุตบอลไทยนะครับ
I've been in this game long enough to understand that the way the timeline of how this happened, there's a lot, <coughs> excuse me, there's a lot of rumors and speculation.
นะครับก็เขาก็อยู่วงการฟุตบอลมามันก็จะมีสถานการณ์คล้ายๆกันนะว่ามันอาจจะมีข่าวลือเกิดขึ้นมีสถานการณ์นู่นนี่นั่นนะครับ
But I'm an honest man, and all I hope is that over time, myself, the staff, and the players, that we put on performances that the fans are proud, and hopefully after time, the fans can step by step begin to build a little bit of trust. But I have to earn that trust off the fans. I understand where we're at. I have to earn the trust off the fans, and I'm confident I will, and I hope at some point they will embrace me because, I know this is a lot, I hope that they embrace me because I value the fans as the most important people in this whole journey we're about to start.
นะครับก็สำหรับเขาเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากนะครับแล้วก็แต่เขาก็ขอพิสูจน์ตัวเองนะครับในการที่จะทำอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะตัวเขาเองทีมงานสตาฟนะครับหรือว่าผู้เล่นทุกคนนะครับซึ่งในระยะเวลาต่อไปเรื่อยๆมันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่จะชนะใจแฟนบอลทุกคนแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับเขาเขาหวังว่าในเวลาผ่านไปเรื่อยๆทุกคนจะเปิดรับเขามากขึ้นยอมรับเขาแล้วก็ภูมิใจในฟุตบอลไทยอย่างที่เขาอยากจะให้เห็นนะครับก็เป็นหน้าที่ของเขาที่จะสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ชนะใจแฟนบอลไทยทุกคน
All good.
โอเคนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
Thank you so much. ขอบคุณครับ
ครับ
Cheers, boss.
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ตอนนี้จ่าฝูงครับผม <laughs> เอาไม่ใช่
สามแชมป์
สามแชมป์ อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับแถลงข่าวของ
พี่ๆท่านไหนมาจาก
แอนโทนีฮัดสันนะครับ
นักข่าวฟุตซอลหญิง
ก็ ต้องบอกว่า
น้องคงไปซ้อมนะครับ
ถามให้เกือบหมดนะเกือบหมดเลยนะครับมีโอกาสถามก็ยิงคำถามหลายประเด็น
สัมภาษณ์ได้ หรือใครอยากจะสัมภาษณ์โค้ชบอกผมได้นะ
สิ่งที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนตอนนี้ก็คือเรื่องของความ กดดันนะครับรู้เลยว่า
จริงเหรอ
งานนี้
ตอนนี้เรียบร้อยไหมกินเข้าไปอ่ะ
งานใหญ่ของจริงแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าฟังตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยโอ้โหคำถามเยอะแยะมากมาย
กินแล้วขี้แตก
ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าต้องตามเชียร์ทีมชาติไทยต่อแหละนะครับวันนี้ที่ผมมาเนี่ยก็คืออยากจะรู้ทั้งเรื่องของแผนงานอะไรต่างๆแต่ก็ถือว่ามันฉุกละหุกมากๆนะครับ เพราะวันนี้การเปิดตัวเนี่ยต้องมาคนเดียวด้วยนะครับ ฮัสซันเองคือผมก็ไม่ได้ feeling แบบนี้มานานมากนะตรงที่โค้ชต้อง มาใส่เดี่ยวอะนะครับมาใส่เดี่ยวเปิดตัวคนเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพูดเลยว่า นี่เป็นบรรยากาศในรอบหลายปีเลยนะที่การเปิดตัวโค้ชเนี่ยมาคนเดียวนะครับแล้วก็ฮัสซันเองก็ ยังดูเตรียมการบ้านมาไม่ได้เยอะเท่าไหร่อ่ะดูจากแผนงานต่างๆคือเจ้าตัว ถ้าที่ผมสังเกตวันนี้คือเอากระดาษมาแผ่นเดียวอะนะครับแล้วก็ เข้ามาเพื่อรับสถานการณ์ที่ตัวเองต้องรู้ว่าต้องเจอคำถามแบบนี้แน่นอนอันนี้คือสิ่งที่ผมพูดได้เลยว่าเป็นงานที่ค่อนข้างใสมากๆจริงๆนะครับเราไม่ค่อยเจอธรรมเนียมในการเปิดตัวโค้ชทีมชาติไทยนี่คือโค้ชใหญ่ที่สุดในเรื่องของการทำทีมแล้วนะครับแต่ว่า ก็เห็นถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมผู้ฟัง ต่อจากนี้นะครับก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยไปต่อแหละเพราะว่า ยังไงก็คือฟุตบอลไทยนะ คือวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ feeling ผมก็รู้สึกแบบ งงเหมือนกันนะครับงงสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยก็ก้าวต่อไปนะเดี๋ยวผมดูคอมเมนต์ของแต่ละท่านก่อนนะครับ โอ้โหเรียกว่าคอมเมนต์ move on ใช่ใช่มันต้องคือสุดท้ายมันก็ต้อง move on นะครับสุดท้ายก็ต้อง move on นะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีไปแล้วนะครับผม
โดนคืนเลย
โดนกันติด
ตอนทุ่มหนึ่ง
ไปแล้วนะครับซาลาเปาอร่อยไหมครับบอกทีหนึ่ง
น้องๆบ่นนักข่าวบอกปวดท้องนะ
ว้ายไปแล้ว
เดี๋ยวพี่โอนเข้าไปให้นะผมเลขบัญชี
ได้ ครับผมนี่ฮะก็
เท่าไหร่นะ150
ร้าน โอ้ตอนนี้มาแวบๆมาเห็น อ๋อเขาซ้อม
ใช่ทีมชาติ
อ๋อทีมชาติผู้หญิงเหรอ
ชุดลุยฟุตซอลเวิลด์คัพครับ
อ๋อ เขาซ้อมฟุตซอลเวิลด์คัพในสมาคมเลยนะ อ่ะคุยต่อนี่เป็น อยู่เครือข่ายอะไรนะอ๋อนี่
AFK
ดูถูกไม่ดูเถื่อน
ดูเถื่อนดูถูก
นะครับก็
อย่าลืมโหลด อย่าลืมโหลดแอป AFK ครับดูไทยลีกฟรีทุกลีกครับ
ได้ครับ
ไทยลีกครับไทยลีกหนึ่งฟังเสียงบิ๊กแชมป์ได้ครับ
ได้ครับ ครับผม
ภาคผิดบ่อย
<laughs> ก็ น่าจะได้ทุกรายละเอียดนะสำหรับผม โอเควันนี้มาดูเพราะยังไง ถ้าอยู่ตรงนี้ความเปลี่ยนแปลงมันก็เรื่องปกติ นะครับจากนี้ก็ต้อง move on ต่อไป ก็ต้องผมว่ายังไงเราก็ต้องคุยต้องดูต้องเชียร์ต่อนะครับ ซึ่งแน่นอน สิ่ง ที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกอย่างหนึ่งว่า ประเด็นเรื่องของ การไปต่อ ผมเห็นทิศทางนะอย่าง ET อ่ะ วันนี้ก็ปรับทิศทางแล้วคือ คนเป็นโค้ชก็รู้ดีนะครับว่าสุดท้ายอ่ะทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงนะครับมันต้องไปต่อต้องพยายามแบบ ให้มันก้าวต่อไปอ่ะคือมันอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกหรืออารมณ์อ่ะแต่สุดท้ายองค์กรอ่ะ มันก็คงยังคงต้องอยู่อ่ะเหมือนสโมสรอ่ะสโมสรยังอยู่เปลี่ยนบุคลากรได้สโมสรก็ต้องอยู่ทีมชาติไทยก็เหมือนกัน แล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปจากนี้ก็ต้อง move on ลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้ว่ามัน แบบขัดความรู้สึกหน่อยแต่ก็ต้องลุยกันต่อไปนะครับ คือ ผมเองก็วันนี้อยากมาดู vision อะไรแต่เข้าใจนะว่ามันค่อนข้างฉุกละหุกมากนะครับแบบว่าสถานการณ์มันเขาเรียกว่ายังไง มันเร็วอะเร็วจนเกินกว่าที่จะตั้งตัวรับทัน